สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเมืองเก่าที่เคารพรักทุกท่าน กระผมนายชัยทัศน์ชัยสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่า ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจในการเข้ามาบริหารงาน รวมถึงให้การสนับสนุนในการทำงานของเทศบาลตำบลเมืองเก่า ด้วยดีเสมอมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ กระผมในนามผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าทุกคน ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์ อุทยานกบินเฉลิมราชหนองปลาขยง รวมถึงการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพัฒนาท้องถิ่นของเราอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดความเจริญในทุกๆด้าน อย่างยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโอกาสนี้ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลตำบลเมืองเก่าทุกๆคน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมด้วยครอบครัวมีความสุขสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ด้วยความรัก ความปรารถนาดีจากกระผมนายชัยทัศน์ชัยสิทธิ์นายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่